สวัสดีครับ หลวงกิจ Channel เอาบ้านมาฝากครับ บ้านทรงปั้นหยาครับ หนึ่ง หนึ่งซุ้มบันไดกับหนึ่งโรงรถนี่ ตัวเดียวกันเลยครับนะกว้างประมาณเจ็ดลึกประมาณสี่เมตรห้าสิบ แล้วก็หนึ่งซุ้มศาลาครับสนามประมาณสามเมตรคูณสามเมตร แล้วก็ หนึ่งตัวเชื่อมครับ เมตรห้าสิบ ระเบียงด้านหน้าก็เมตรห้าสิบ นะฮะ ระเบียงด้านหน้าตั้งแต่หัวมุมฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นนะเมตรห้าสิบ ห้องรับแขกก็ประมาณตรงกลางห้องโถงฮะเอาห้องโถงแล้วกันก็ประมาณสี่เมตร อ่ะลึกก็ประมาณสี่เมตรห้าสิบอันนี้ก็ห้องนอนใหญ่ฮะสี่เมตรห้าสิบ นู้นก็สี่เมตรห้าสิบ กว้างสามนะครับ นะ แล้วก็มีหนึ่งห้องรับ ห้องนอนอีกห้องฮะสามคูณสี่ฮะ อีกห้องอยู่ด้านหลังสามห้องนอนแล้วนะ ก็มีหนึ่งห้องครัวสามคูณสามนะครับมีห้องน้ำฮะสองคูณสาม แล้วข้างห้องน้ำเนี่ยมีอยู่ประมาณหนึ่งเมตรจักยี่สิบได้มั้ง นะบ้านหลังนี้ร้อยกว่านะครับประมาณร้อยเกือบร้อยสิบตารางเมตรนะครับหลังคามุงด้วยกระเบื้องรอน นะครับตัวเสาเสคานรอดพวกนี้เขาใช้ไม้เต็งไม้แดง ไม้เมือนเนื้อแข็ง แต่ตัวเรือนนะครับไม่จะเป็นเป็นฝ้าเพดานแล้วก็เป็น ฝาห้องภายในและภายนอกนะฮะนะก็เป็นไม้สักทอง อ่าตีแบบบางใบนะฮะตีแบบบางใบ ได้อยู่ประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวเอามาฝากครับ หลวงกิจ Channel ครับ โอเคฮะทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับบางส่วนก็ยังไม่ได้เสร็จ นี่ฮะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็ อ่าซุ้มบันไดนี่ก็ระเบียงครับ ประตูบานสไลด์เข้าห้องโถงนะห้องโถงใหญ่สี่เมตรห้าสิบ นะลึกสี่เมตรสิบกว้างประมาณสี่เมตร ห้าสิบ สี่เมตรประมาณนั้นนะท่านผู้ชมผมประมาณแล้วมีพื้นที่ใช้สอยหน้าห้องด้วยเห็นไหมเมตรห้าสิบมีมานั่งอยู่ด้วยสองตัว นะครับก็หนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องรับแขกนี่แหละแล้วก็สามห้องนอนนี่ห้องนอนที่หนึ่ง นะครับห้องนอนที่หนึ่งนะ เราจะเห็นจำนวนการความร้อนด้วยนะใส่มีช่องระบายอากาศอ่า service นี่ นี่ฮะไม้สัก เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนข้างหลังสามคูณสี่ นี่ฮะท่านผู้ชม บ้านหลังนี้ร้อยกว่านะครับเกือบร้อยสิบตารางเมตรนะครับ ส่วนราคาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณล้านสี่นะผมผมประมาณนะ นะครับนี่ห้องนอนที่สอง นะครับ ที่สามที่สามนะห้องใหญ่ ลักษณะการทำ นะฮะนี่คือไม้สักทองนะครับตีกรุเข้าไปทั้งนอกทั้งใน พื้นนี่เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ พวกไม้เต็งนะฮะนี่ครับนี่คือห้องห้องครัวครับสามคูณสามแต่ว่ามีพื้นที่อยู่ตรงนี้นะครับนี่ทำอะไรแล้วแต่วางซิงค์น้ำหรือตู้เสื้อผ้าแล้วแต่ละเขาแล้วค้านะฮะนี่ห้องเล็กอีกห้อง เมตรยี่สิบคูณสามเมตรอันนี้ห้องน้ำฮะสองคูณสาม โอเคครับกดติดตามไปด้วยนะฮะวันนี้หลวงขีด Channel ต้องไปก่อน สรุปแล้วว่าบ้านหลังนี้ร้อยกว่าตารางเมตรครับราคาดูใต้คลิปครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ